โอ้ย ย่านลืม ถุงครอบรองเท้า เอามาไว้หม่องนี้ดีกว่า Öppna nytt paket eller kaffe? อ๋อ เอามาไว้หม่องแบตเตอรี่โทรศัพท์ โอ้ แบตเตอรี่รถ หามื้อใดฝนบ่ตกแม่น้อยสิพาเข้าป่า ช่วงนี้ฝนมันยังตกอยู่จ้ะ ฝนตกแม่น้อยบ่อยากเข้าไป รินมันหลาย เบิ่งพ่อใหญ่กินขนมคุกกี้ ดูซิว่าคุณจะชอบไหม ขนมคุกกี้ แต่มันเป็นรสทุเรียนนะ นี่เป็นผลไม้ซื้อมาไว้ให้ค่อยนี่แหละ เอาไปไว้ห้องพ่อใหญ่ก่อน ให้พ่อใหญ่ส่งกาแฟก่อนค่ะ เดี๋ยวจะเอาขนมปังยังบ่หมดอายุค่ะ แต่ว่าสิเอาไปให้นก ให้ปลา ให้นกเป็ดเทศ โอ้ ก็ยังนกเป็ดน้ำเนาะ เดี๋ยวค่อยเอาไปให้นะ เดี๋ยวแม่น้อยสิเก็บมากองไว้นี่ คันบ่ซั้นแม่น้อยลืม หมดอายุเดือนธันวานะคะ ยังบ่หมดอายุนะคะ แล้วแม่น้อยก็สิเอาไปสองอัน ต้องกองไว้นี่ เวลาแม่น้อยไปขึ้นจักรยานสิได้เอาไปไว้ในจักรยานค่ะ เพราะตัวนี้มันต้องเอาไปไว้ที่ครอบรองเท้านะ เพราะว่าตอนนี้มันหน้าฝนแล้ว มันเปรอะ แต่ในชุดเขาเอิ้นหยัง ชุดกันฝนแม่น้อย ชุดกันฝนใส่ไว้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนกระเป๋า กระเป๋าไปอบรมแล้วค่อยเปลี่ยน เดี๋ยวมาเบิ่งว่าเพิ่นซิมแล้วสิเป็นจั่งใด ขนมทุเรียน แต่ว่ามันเคยเพิ่นกินแล้ว เพิ่นบ่ได้กิน มาลองเบิ่งมื้อนี้สิเป็นจั่งใด สิถืกด่าบ่นะคะ ซิม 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 โอ้ย Jävla väder. Regnar nu för gång också. ฝนยังตกรินอยู่พี่น้อง 12.6 องศา
12.
12,6.
Ja.
12,6 ก็คือ 12.6 อันนี้ถ้วยปลาแดกแม่น้อยเด้นี่ ถ้วยข้าวปลาแดกแม่น้อย บ่ว่ากันเนาะ มามื้อนี้ มีแฟนคลับมาเขียนไว้ว่า แม่น้อยมักซื้อขนมมักกล่องมันคือหนูเนาะ <laughs> จักแซ่บบ่แซ่บ กูเห็นกล่องกูเต้นทะลาใส่ก่อนหมด ชิมก่อนค่ะ Kanske du tycker om, kanske nej. Här.
Jag har såna här.
De har en paket så.
Såna här, såna här.
Snygg. บอกแล้วว่ามันตาหัก เป็นนั่นไหนพ่อ ทุเรียนน่ะ กลิ่นมันแฮงเด้อ ขนาดว่าในเปิดก็กลิ่นแฮงอยู่ แต่ว่าเอาไปให้น้องมันกินบ่ได้หรอก ตายแท้น้องเรากินมันแฮง Men regnar till imorgon också, va?
Jag vet inte.
Kollar du på nyheter?
Ja, det blir en kväll.
อืม
Då kan jag kolla.
ถามเพิ่นว่าได้เบิ่งในข่าวบ่ฝนตกตลอดบ่อาทิตย์นี้ อืมแซ่บพี่น้องหอม En till.
Ja, jag ska ta hem.
อืมแซ่บบ่แซ่บ Jag har köpt allt mat klart i vecka.
Jag tror det.
Mm. Jag vet inte vad jag glömde mitt sack någonstans var lilla sack. Förlåt, ha här. Ja, här. ปกติกับขนมมันจะมีเป็นไก่สำหรับตักขนมต่างหากไปแล้วนะ ไก่สำหรับตักขนมต่างหากแซ่บอีหลีพี่น้อง หอม แล้วก็
Mm.
Äta så det saknar Ellen. Han gillar vi tar kaka hela tiden ni kan på. อันนี้เอาไปกินที่หมองอบรมเมื่อไหร่พี่น้อง จังแต่ว่าข้างในเปิดกระต่ายกันเมื่อโรงเรียนเนี่ยกินทุเรียนเนาะมันแห้งอย่างนี้นะ
Var har du köpt de här då?
Jag köper med Thai tjejen. Hon har säljer.
Ja, så det var i lådan där.
35 kronor på allt. คนถามว่าซื้อไซก็เลยว่าซื้อในเฟซบุ๊กเขาส่งมามื้อนี้เด้
Då får du äta.
ท่อ
Nej, jag vill inte.
จะได้เก็บวะ
Ja,
เป็นกินสามอัน
tre, fyra stycken nu.
อืมคนถามว่าซื้อไซซื้อในเฟซบุ๊กโอ้เขาจำได้แล้วเจ้าแบกกล่องมันขึ้นมาเอาไปกินโรงเรียนบ่ได้ตายแท้ไม่ไงแม่มที่นำมาแต่ฟินแลนด์แล้วยังอยู่บ่นอไม่ได้คิดว่าต้องเจอแล้วอีกกลับมารอบนี้เพราะว่าเรารอเกษียณนะแล้วอีกแค่ปีเดียวนึงแล้วต้องไปอบรมอยู่หม้องเดียวกันก็ไม่น้อยนี่ล่ะที่ไม่น้อยเอาขนมไปแล้วน่ะ <coughs> Vad gör Sven?
Jag vet inte vad han gör nu. Eller
Han ringer inte nu.
Nej, han brukar ringa senare om.
เดี๋ยวจะเอาใส่ ใส่สับปะรดไปให้เรากิน น้องชายเรา
Det är så många som åker förbi där och
มื้อสิออกมาเปิดผสมกัน
stannar.
แต่ว่ากลิ่นมันแฮงปานนี้ ข้อยย้านลาวบ่กิน น้องชายเรา Jag ska göra plocka grönsak ut ute. Ta upp, han har tagit upp alla potatis någonting som odlar, eller?
Ja, det vet jag att de har tagit upp alla.
Han inte berättat om någonting, va?
Nej, det har han väl. <clears throat> Sist jag pratade med honom då hade han väl potatis kvar ute.
Jaså?
Ja.
Men
han har
han fotopotatis som han gärna smaka, komma ihåg.
Han har risen som är ovanför backen.
Mm, jag ser.
Ja, där har han klippt av.
Ja.
Så de växer inget mer.
Mm.
Men däremot så kan han ha dem kvar i backen och ta upp vart efter han behöver.
ถามเพิ่นว่าน้องเพิ่นเฮ็ดอิหยัง เอามันฝรั่งขึ้นหมดแล้วบ่ เพิ่นว่าก็บ่แน่ใจคือกัน แต่ว่าน้องเพิ่นให้มาซิมน่ะแซ่บ
Sen har väl tagit upp, han tar ju undan.
Jaha.
Och så maler han sen och kör ut det på landet.
Jag tror han inte odlar morot. Jag tror inte. Jag ser inte morot.
Nej.
Nej, jag ser inte morot.
Nej, där kanske han hoppar över. Och ärtorna hoppar han över.
ปีนี้ลาวบ่ได้ปลูกแครอทนะ แม่น้อยจำได้ในสวนลาวน่ะ
Ärtor och bönor. Det har han inte heller.
Ja, jag tror det. Han inte odlar morot.
Nej, det kan hända. Jag vet inte hur han hade med morot.
De skriver så där. <clears throat> Går det bra om en paket dela äta fem gånger. <laughs> มันเขียนอยู่ในนี้พี่น้อง ว่าพ่อใหญ่ฟังว่าเขาบอกว่าเบิดกระป๋องนี่ต้องกินห้าเทื่อ ต้องแบ่งกินห้าเทื่อ มันจั่งสิดีต่อโภชนาการ ห่วย กูกินกระป๋องหนึ่ง กูกินเทื่อหนึ่งก็หมดไปละหกตอนละ มาจากสมุทรสาคร เออ วาไรตี้ฟู้ด เออ เฮ็ดงามเนาะ สะออนกระป๋อง กำลังสิเคลียร์หาหยัง บ่เคลียร์หาว่ามีจักชิ้น มันบ่มีคำว่าชิ้น โอ้ย idag jag inte äta mat. Jag dricker bara kaffe, blir inte så hungrig.
Nej, det blir man inte då.
มื้อนี้กินกาแฟรอบสาม แม่น้อยยังบ่ได้กินข้าวเด้ มื้อนี้กินแต่กาแฟก่อนออกไป มื้อเช้าก็กินกาแฟกับพ่อใหญ่ มื้อนี้ออกไปหาไฟก็ไปกินเลี้ยงกาแฟพ่อใหญ่ ก็ได้กินนั่น บ่เฮ็ดอะไร kanelbullar ขนม kanelbullar ชิ้นหนึ่ง กลับมานี่ก็มากินกาแฟแล้วขนมอีกสองตอน เบิดมื้อแล้วบัดนี้ มื้อแลงคันหิวก็สิเป็นแอปเปิ้ลแหละ Om jag hungrig, jag har äpple som jag gjort själv.
Ja.
คันแม่น้อยหิวก็สิเป็นแอปเปิ้ลดองบัดนี้ อุ้ย เข้าเนื้อเข้าน้ำฉ่ำมาก ส่งข้อความหาแม่ปูนบ่ตอบอยู่ ถามมันว่าอัน
Mer kaffe?
Lite.
Mm.
ถามมันว่ามันเฮ็ดงาน เริ่มเฮ็ดงานมื้อใด แสนแวะมาเอาอันแอปเปิลดองไปแบ่งแม่ทิพย์ แล้วก็แวะมาเอาขนมนำแหน่ ซื้อขนมมาน่ะ บ่ได้เฮ็ดบุญดอก ไปยกมือเอา ปังปอนมากินหยังกัน บ่อยากสิเอ่ยถึงชื่อลูกอะเนาะ พอละปล่อยเพิ่นไปดีก็คือเฮ็ดบุญเฮ็ดทานไปนำจั่งซี้นะ Lite. ได้ มันมาเฮ็ดงานอยู่ข้างบ้านแม่น้อยนี่ มันแวะมาเอา เป็นจั่งซี้ล่ะ คันแม่น้อยกินกาแฟแล้วแม่น้อยก็บ่หิวข้าว ช่วงนี้แม่น้อยสิอวบแฮง เพราะว่าแม่น้อยกินฟักข้าว ฟักข้าวของเวียดนาม หน้าสิใส แต่ว่ามันสิบวม มันสิบวม คือจั่งคนบวมน้ำ แต่ว่าหน้านี่ใสขึ้น
Du köpte ju en sån där. Vad är den?
เออ Jag tar inte, kanske. ข่อยซื้อแนวตักขยะมา ข่อยคือบ่เห็น แท้ เออ ดีแล้วเจ้าถ่ายของข่อยถ่าย
Ja, jag bara undrar var den var någonstans.
มันห่างแล้ว ข่อยก็เลยมาซื้อใหม่แน่เฒ่า มันแตกแล้วว่าซั่น พ่อใหญ่ถามว่าซื้อมาคือบ่มาใส่ เอาข่อยหลง มันน้อยๆ แล้วมันบังอยู่ในกระเป๋าเนาะ Jävla dyrt. ส่ำนี้ก็ 50 บาท อุ๊ย 13 kronor eller 14 kronor ungefär. Jag har se.
Ja.
ข่อยท่าเป็ดมันละลาย ข่อยสิได้กินเป็ดแห้ง มื้ออื่นแดดออกบ่น้อ ข่อยสิพาพี่น้องไปเบิ่งสายน้ำลำธาร ถ้าแดดออกบรรยากาศจะสวยมาก แต่จะไปดูอีกที่หนึ่งนะ ตาฮักเนาะ Om Sven ser så där, han tycker om. น้องชายพ่อใหญ่มักของเป็นตาฮัก เพิ่นก็เก็บสะสมคือกันเด้ น้องชายพ่อใหญ่ กระป๋องจั่งซี้ก็เต็มตู้เด้อ พ่อใหญ่เก็บไว้นะ บาดนั้นว่าแต่เฮาซื้อของแล้วเป็นขยะขยะ ก็สิถามลาวมื้อแลงนี่ โทรไปหาน้องเจ้าเบิ่ง มื้ออื่นสิไปกินกาแฟนำ มีขนมไปฝาก Om går det bra, ringa till Sven om han har ingenting för göra imorgon. Efter lunch vi kan hälsa på lite och fika kaffe. Jag har kaka för hans mage. Jag har köpt idag. Kan gå ut lite på roligt. Ring han idag om han har Ting. Vi går efter han vaknar. Vi går klockan 1, klockan 2 ungefär.
Ja, vi sover till 2.
Ja, det är ingen fara. Ni behöver inte handla. Ni har allt klart. Bara gå och fika kaffe, smaka lite någonting.
Ja, jo, vi kan åka förbi det.
บอกเพิ่นว่าให้โทรหาน้องเด้อมื้อนี้ คันน้องบ่มีหยังเฮ็ดมื้ออื่น บอกเขาว่าเฮาสิไปกินกาแฟนำ ข้อยมีขนมซื้อใหม่สิเอาไปฝาก แต่ว่าต้องหลังบ่าย 2 เพราะน้องเพิ่นตื่นตี 5 แล้วนอนคืนหนึ่งก็คือเที่ยง แล้วก็ตื่นบ่าย 2 นะคะ แล้วเพิ่นก็นอนตอน 2 ทุ่มจังซี้ เพิ่นสินอนจังซี้ของเพิ่น หรือว่า เออ บ่เป็นหยังดอก เฮาบ่มีหยังเฮ็ด เพราะกับข้าวเฮาซื้อหมดแล้ว โทรไปบอกน้องมื้อแลง เดี๋ยวสิเอาขนมไปซิม เราแล้วสลัดขนมก่อน เดี๋ยวสิลืม เพราะความจำมันสั้นระดับศูนย์เลยความจำ สลัดขนมไปจักสามสี่ตอน แต่คือว่าเราบ่กินดอก มันกลิ่นแฮง หรือสิเดาผิดอีกบ่ เพราะว่าทุเรียนมันกลิ่นแฮงเนี่ยพี่น้อง ยังบ่ได้จกออกมากินมันตึงล่ะ คนละ อันนี้มันเป็นไส้บักนัด หาหม่องเปิดก่อน แม่น้อยสิสับไส้บักนัดออก เอาอันนี้ใส่ลงไปนิดนึง จักสามสี่ตอน บ่กินจะเอากลับมา เอาแต่ไส้บักนัดมาให้เพิ่น
Varför öppnar de?
De inte samma.
Va?
De inte samma innan, imorgon fika kaffe med Sven kan smaka två bäckar. Det är inte samma. Kaka samma, men innan inte samma. Det är ananas.
Ja, jag vet.
Blanda i låda imorgon, ta till Sven fika. Den där har hemma kväll. เพิ่นถามว่าจะเฮ็ดหยัง ข้อยสิแบ่งขนม มื้ออื่นสิไปบ้านน้องชายเจ้า ข้อยสิเอากล่องนี้ไป อู้ สนิก <coughs> ขนมไส้บักนัดธรรมดาแล้ว แต่เขาเอามายัดใส่มันจะหักเนาะ เขาว่าขายกระป๋องให้ข้อยนี่แหละ 35 โครน แต่ข้อยก็มักเนาะ ถ้ากินผู้เดียวบ่หมด แต่เขาก็แบ่งๆ ออกมาเฒ่า เขาก็ได้กินหลายอย่าง เด็กก็เป็นของฝากไปแล้ว สับๆ กันไป อันนี้มื้ออื่นก็ยกไป อันนี้เฮาก็กินสองเฒ่า สองรส ว่างไว้นี้ เรียบร้อย ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะจ๊ะ ด้วยนะจ๊ะ จ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ